อ่าสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่ใน รถ คลาสสิกประเทศไทยครับผมยี่ห้อยอดฮิตของคนไทย Isuzu Dragon Eye เป็นตัวแวนนะครับผมปีเก้าเจ็ดราคา แปดหมื่นเก้าพัน ขายราคานี้ครับ ถูกมากแล้ว เอ่อเสาเสาอากาศขึ้นหมดนะครับผม แล้วก็สีเนี่ยสภาพดีมากสาดสีมาใหม่ทั้งคันแล้วนะครับผม คือสาดสีมาใหม่ดีกว่าสีเดิมนะสีเดิมเน่าทุกคันแล้วไอ้รถรุ่นนี้นะครับผม อ่ะเป็นตัวแวนข้อดีคืออะไรครับ เอ่อไม่มีการบรรทุกหนักมาก่อนแน่นอนคงไม่มีใคร <laughs> ทะลึ่งเอาอะไรหนักๆไปใส่เพราะมันใส่ใส่ยากก็บรรทุกได้ ได้เท่าที่จะใส่ได้ครับผมแต่สามารถทำเป็นรถบ้านรถ เรียกว่าอะไรรถ camper van อะไรเงี้ยได้นะครับผมเพราะว่ามันนอนได้ครับผมพับเบาะนอนได้ แต่ นั่นแหละพร้อมใช้คันนี้รับประกันว่าพร้อมใช้เครื่องดีเกียร์ดี แอร์หนาวใช้คำว่าหนาวเลยนะ เอ่อช่วงล่างดีครับผม อาจจะมีเสียงบ้างตอนที่เบรกจึกๆตอนขับช้าๆซึ่งมันเล็กน้อยมากแทบ ถ้าขับปกติเบรกปกติไม่มีเสียงครับรับประกันอ่าเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คือพร้อมใช้ครับทุกท่านบอกแค่นี้แล้วกัน อ่าก็นี่ครับโคตรคลาสสิกเลยต้อง <laughs> ต้องให้เด็กปั๊มไขกุญแจนะครับจะเติมน้ำมัน อ่านะครับผมเดี๋ยวภายนอกนะครับสีสันเนี่ย สวยงาม สวยงามตามที่เห็นในคลิปเลยตรงไหนไม่สวยผมก็ถ่ายหมดแหละ ประตูเนี่ยเปิดปิดได้ทุกบานนะครับผมกรดีหมด เอ่อใช้กุญแจไขได้ยกเว้นบานหลังเนี่ย ไอตัวไขกุญแจไม่อยู่เลยนะครับผมแต่ว่าเปิดล็อกรถจากเปิดล็อกจากข้างในได้นะครับผมถ้าเราจะล็อกเราก็เปิดมาก็กดล็อกแล้วก็ดันกลับเข้าไป ใช้งานได้หมด คือผมบอกตรงทุกท่านถ้าใครเคยดูรถรุ่นนี้มาราคานี้นะ สภาพนี้หายาก สภาพนี้ก็แสน นะแต่ว่า ราคานี้แล้วก็แบบทุกอย่างพร้อมใช้อย่างเงี้ย ถือว่าครบมากนะครับผมยางปีสองพันยี่สิบด้วยขับได้อีก สองถึงสาม ปีเพราะดอกหนานะครับผมยางเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดูดอกได้ครับหนามาก อย่างกับยางใหม่นะครับผม อ่ะภายนอกสีสันเนี่ย โดยรวมสวยงามมากนะครับผมจะมีร่องรอย แบบว่ารอยแบบข่วนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งมันเล็กน้อยมาก แต่ภาพรวมเนี่ยสวยงาม ไอ้รอยพวกนี้ดูไกลๆก็ไม่เห็นนะครับผมเนี่ยดูเงางาม หลังคาหลังคารุ่นนี้เป็นเป็นตำนานแล้วหลังคามันเละ คันนี้ก็เนี่ยมีแค่ตรงนี้ใหญ่สุดก็แค่ตรงนี้ที่ผมเห็นนะ เนี่ยเห็นไหมครับทุกท่าน อ่าตรงนี้นะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรสวยงาม แล้วรุ่นนี้นะส่วนมากไปดูดิพวกคิ้วยางต่างๆเนี่ยเน่าหมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนคันนี้แบบว่า ยางอยู่ในสภาพดีมากนะครับผม อ่ายางเนี่ยยางขอบอะไรต่างๆ เงางามครับกระจงกระจกติดฟิล์มแล้วรอบคัน เป็นฟิล์มแบบรถสมัยก่อนครับ ก็สีดีทุกอย่างไม่มีรอยบุบเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับผม ก็มาเริ่มรีวิวภายในเดี๋ยวค่อยไปดูเครื่องอีกรอบนะครับผม ประตูก็สวยงามครับ ภายในเลยดีกว่าคอนโซลเนี่ยไม่มีแตก ไม่มีเน่า ช่องแอร์ผลทดสอบแล้วเมื่อกี้ปรับได้ทุกช่อง แอร์เย็นนะผมรุ่นนี้ช่องแอร์มันจะชอบเน่า หมายถึงว่ามันชอบพับมาแบบว่าใช้งานไม่ได้ครับแต่อันนี้ใช้งานได้ทุกอัน มีที่ล็อกเกียร์ให้มีกุญแจให้นะครับผมที่ล็อกเกียร์ อ่าอันนี้ตัวเล่นอะไรก็มีครบหมดนะครับผมอาจจะมีแต่ความสกปรกนะครับผมก็ ไปเอาน้ำยา cleansing ทั่วไปก็ก็จัดการได้เข้า car care สักครั้งดูดฝุ่นก็จบนะครับผม อ่าเนี่ยครับ เบาะไม่มีขาดเลยครับผม มียืดตรงนี้บ้างนิดนึงแค่นี้นะครับผมแต่มันไม่ถือว่าขาดนะแบบเนี้ย มันเกือบขาดแต่ไม่ขาดแต่ว่าโดยรวมเนี่ยสวยมากนะครับผม อ่ามา ข้างหลังอ่าประตูนี้ก็จะมีเนี่ยรอยตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันโดนอะไรมานะครับผมนี่มีรอยตรงนี้ กับตรงนี้นะครับผมนี่ถ่ายให้ดูกันชัดเจนแต่ปิดและแน่นทุกประตู นี่แล้วก็แผงประตูตรงนี้ อืมแต่เชื่อว่าทุกท่านสภาพนี้ราคานี้นะ ราคานี้นะถ้าไปดูคันอื่นเนี่ยสภาพไม่ไม่ถึงนี้แน่นอนผมรับประกันเน่ามากรุ่นนี้มันใช้กันเต็มที่แต่อันนี้เจ้าของเขาใช้เองแล้วก็ดูแลดีนะครับผมอ่าเบาะตรงนี้พับมาคือต้องพับไปตรงนี้ก่อนพับไปตรงตรงนู้นแล้วก็พับนั่นลงมากลายเป็นที่นอนนะครับ อ่า ยางเยิงเนี่ย อาจจะมีขาดบ้างตรงนี้ ที่จริงมันต้องอยู่อย่างนี้แต่มันเบสิกครับเรื่องปกติ ฝ้าข้างบนเนี่ยสวยงามมากอาจจะมีร่องรอยสกปรกบ้างแต่ว่าไม่มีย้วยลงมานะครับ อ่า เนี่ยนะครับไฟข้างบนสองอันไม่ติดนะครับผมน่าจะหลอดขาดต้องไปดูกัน เบาะไม่มีขาดครับเบาะหนังไม่มีขาด นั่งสบายอยู่นะ อ่ะ ข้างหลังครับเปิดได้เลย โอ้เนียนจริงไว้ตัวนี้ดูเลยอย่างกับ อย่างกับรถใหม่ครับผมในตรงเนี้ย เนียนจริงครับผมอ่าข้างหลังนะครับผม พอไม่ได้พับเบาะมันก็จะมีเหลือที่ใส่ของที่จริงอ่ะตรงนี้ก็นั่งได้นะทุกท่านก็นั่งตรงนี้ก็ได้อีกสี่ห้าคนเลยแหละ ถ้าเด็กตัวเล็กนั่งได้เป็นสิบนะเนี่ย อ่าฝาลำโพงนี้หายไปอันนึงนะครับผมนี่หายให้ดูหมด อันนั้นไม่หายครับผมยางอะไหล่อยู่ใต้รถครับ อืม ก็มีประมาณนี้ครับช็อคอัพฝากระโปรงหลังเนี่ยยังใช้ได้อยู่ครับเนี่ย ไม่หล่นมาตีหัวนะครับผม แต่ไม่ถึงขั้นดีดขึ้นไปครับผมถ้าอยากให้มันดีดขึ้นไปเลยเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนช็อคอัพใหม่แต่ไม่หล่นมาตีหัวเนี่ยถ้ามาประมาณนี้มันจะดีดขึ้นไปอยู่ครับ อ่าถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ อ่าประตูด้านนี้บ้างไม่มีร่องรอยใดๆครับสวยงามมีแค่ประตูฝั่งนู้นนะครับผมที่มีรอยบ้าง อ่าแต่ที่เปิดก็อาจจะมีแบบแตกบ้างนะครับผมแต่เปิดประตูได้ทุกอันนะครับผม มีร่องรอยบ้าง แต่อย่างที่ผมบอกนะในสเปครถปีเก้าเจ็ดเนี่ย คันนี้ผมว่าหายากแล้วแหละสภาพเนี้ย พร้อมใช้นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับอ่า สตาร์ทให้ดูเลย คันนี้ซื้อไปอย่างที่ผมบอกนะเปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างเดียว สตาร์ทง่ายมากครับ เปิดกระโปรงหน้าให้ดูครับ นี่ที่ปิดฝาฟิวยังอยู่นะบางคันไม่เหลือแล้วผมเนี่ยเนี่ยยังอยู่นะที่ปิดนี่มีมีตัวคีบฟิวด้วยโอ้โหคันอื่นไม่มีแล้วจริงๆผมหาเนี่ยสภาพคันนี้ ถือว่าดีมากนะครับ เป็นแนวยกสูงนะท่านแต่ขับสองนะก็ประหยัดนะครับผมแต่ยกสูงหนีน้ำท่วมได้นะครับผม แป๊บนึงครับ ฝามันหนักจริงๆอ่านี่ครับผมเครื่อง เนียนๆไม่มีเยิ้ม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่แบบว่าเนียนมากไม่มีไม่มีเยิ้มนะครับผม อ่าเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับผมเครื่องดีเซล มีแค่แบตเตอรี่ที่เก่าที่ควรจะต้องเปลี่ยนนะครับผม อ๋อผมว่าแล้วที่ผมบอกว่าปัดน้ำฝนหน้าหลังใช้ได้ฉีดน้ำไม่ออกเนี่ยดู <laughs> ท่อน้ำหลุดนะครับนี่ ท่อฉีดน้ำแล้วมันต่อมาจากตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูนะผมไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะผม แค่ท่อน้ำหลุดนะครับผมอ่า เครื่องเนียนดีทุกอย่างความร้อนไม่มีครับความร้อนนิ่งมากคันนี้ความร้อนแบบว่าดีสุดๆดีแบบดีมากอ่ะไม่ร้อนเลยนะครับผม ผมปิดก่อนผมเมื่อยมือแล้ว อืม อ่ะก็ ตาเติร์ดรีวิวอะไรครบหมดแล้วท่าน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปลองขับให้ดูนะครับผมแล้วถ่ายคลิปวันนี้มากับพ่อถ่ายไปขับไปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะกลัวนะครับผมเดี๋ยวไว้ผมมาคนเดียวผมจะขับไปถ่ายไปให้ดูนะครับผม ก็ ใครสนใจครับผมแปดหมื่นเก้า ถือว่า ถูกมากแล้วก็ สวยมากด้วยคันนี้สำหรับผมนะขายราคานี้นะทุกท่านใคร ใครอยากให้ไปส่งให้ที่ต่างจังหวัดอ่ะก็ก็มีค่าส่งแค่ค่าน้ำมันคิดแค่นั้นแหละครับแต่ว่าต้องส่งตามสถานที่ที่มันเป็นแบบว่า อย่างเช่นสนามบินหรือไม่ก็บขสนะครับผมใช่เพราะตอนนี้คุณอ้นไม่ได้อยู่กับผมเนี่ย มันจะกลับลำบากนะครับผม ไม่ได้เอารถไปด้วยกันสองคันเนี่ย อ่าก็ไปส่งที่ต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัดนะครับผม ในสถานที่ที่ผมบอกไปนะครับ ก็ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ลองดูครับทุกท่าน ลองลองไปหาดูก่อนได้เลยในเว็บ ผมรับประกันว่าคันนี้ ในราคานี้นะ สวยสุดในราคานี้นะครับผม แล้วผมก็รีวิวทุกอย่างแบบว่าบอกหมดทุกอย่างนะ บางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดลืมบอกไปเนี่ย คือโทรมาถามรายละเอียดผมได้ทุกเรื่อง บางอย่างที่ไม่ได้พูดอาจจะลืมนะผมไม่ได้ตั้งใจปกปิด นะครับ ก็มีเท่านี้ครับทุกท่านคลิปนี้เบรกเบิกดีหมดคันนี้ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับสวัสดีครับทุกท่าน ครับผมสวยงาม